สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมื้อนี้มาเฮ็ดไข่แกง เอ้ย ไข่แกง หม้อแกงไข่ขาวค่ะ อันไข่ขาวที่เฮาเหลือจากเฮ็ดขนมจังซี่ค่ะยามเฮ็ดทองหยอดฝอยทองสิใส่แต่ไข่แดงเนาะหรือว่าเฮ็ดไข่แดงเค็มจังซี่ค่ะ เหลือไข่ขาวก็เอามาเฮ็ดหม้อแกงค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญพาเฮ็ดค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบก็มีนี่ค่ะ อันนี้ไข่ขาวแล้วก็มีไข่แดงที่มันแตกๆนะคะ2หน่วย เดี๋ยวปริมาณเดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวแม่ขวัญลงให้ค่ะ กะทิ2ป๋องค่ะ น้ำตาลปี๊บ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็หอมเจียวจ้ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวเราสิใส่น้ำตาลก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญใส่น้ำตาล เดี๋ยวปริมาณเดี๋ยวแม่ขวัญเดี๋ยวแม่ขวัญเขียนให้ด้วยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเฮาค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลแม่ขวัญสิไปเฮ็ดมันละลายจ้ะ แม่ขวัญสิใส่ ใส่น้ำกะทินะคะ แม่ขวัญใส่น้ำกะทิเป็นตัวละลายน้ำตาลค่ะ ใส่ไปจักหน่อย เราก็สิไปเวฟเราให้น้ำตาลละลายจ้ะ โอเค เอาน้ำตาลกับกะทิเข้าเวฟค่ะ จักให้มันจักอุ่นๆพอน้ำตาลละลายได้ค่ะ เวฟแล้วก็ออกมาข้นๆนี่ค่ะ แล้วก็ไปเวฟต่อจ้ะ ให้มันคอนก็เวฟอีกรอบค่ะนะ อีกรอบสองรอบจนน้ำตาลละลายหมดนะคะ ค่ะ น้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายขาวค่ะใส่น้ำตาลปี๊บเหมิดห้างดีค่ะห้างแซ่บจ้ะ อันนี้ตีไข่มันฟูค่ะ นี่บอกกะใส่คั้นน้ำใบเตยค่ะใส่คั้นกับใบเตยให้มันฟูขึ้นมานะคะ ตีไข่มันฟูเนี่ยไข่ขาวเฮาแล้วก็ไข่แดงที่เอาไข่แดงหน่วยหนึ่งค่ะ ประมาณแค่นี้ค่ะ อันนี้น้ำตาลเฮาก็ ละลายแล้วเฮาก็ใส่กะทิลงไปค่ะผสมกัน กะทิ2 ป๋องค่ะ กะทิเฮาป๋องที่2ดีด ค่ะแล้วก็มาผสมกับไข่เฮานี่ค่ะ เดี๋ยวใส่แป้งข้าวเหนียวไป20 กรัมจ้ะ ค่ะ แล้วก็เซตศูนย์แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียว เนี่ยแป้งข้าวเหนียว20 กรัม เอาแถมไป นี่ค่ะ เกลือเฮาเครื่องช้อนชาค่ะ ครับ แล้วก็ผสมค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปตั้งไฟค่ะ ตั้งกระทะค่ะ เราใส่น้ำมันลงไป น้ำมันหอมเจียวเราค่ะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จ้ะ ใส่กล่องน้ำมันหอมเจียวลงไปแล้วประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็สิมา ส่วนผสมที่เฮาปั่นว่าหั่นค่ะ กรองลงไปค่ะ นี่ก็กวนค่ะ เฮากวนไปจนมันเริ่มแข็งเนี่ยค่ะเริ่มแข็งเป็นโตได้ไหมขอในเบิ่งใกล้ๆ เห็นชัดปะค่ะ นี่ค่ะเริ่มแข็งประมาณนี้ค่ะก็พอ เดี๋ยวก็ไปใส่พิมพ์ค่ะ นี่ค่ะเริ่มแขนแตกออกมานี่ค่ะ ค่ะเริ่มแขนเนื้อประมาณนี้ค่ะนี่ ค่ะ ก็ใส่พิมพ์เข้าเตาอบค่ะ ค่ะ ฝนเริ่มแขนประมาณนี้ค่ะ ใส่พิมพ์กันค่ะ พิมพ์ใหญ่ก็ได้ค่ะ แม่แต่ว่าขวัญใส่พิมพ์น้อยค่ะ เดี๋ยวไปตักบาตรนะคะ เดี๋ยวหดก่อน ไม่เหมิด ไม่เหมิด ค่ะ เข้าเตาอบค่ะ 180 ประมาณ 25 ถึง 30 นาทีจ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะหม้อแกงแม่ขวัญ อันนี้อบไป ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เกินครึ่งชั่วโมงอยู่หน่อยๆค่ะ หม้อแกงเฮาค่ะ จริงๆเฮาต้องเอาน้ำมันทาพิมพ์นำนะคะน้ำมันหอมเจียวเฮาทาพิมพ์นำ เดี๋ยวโรยเอาหอมเจียวโรยหน้าค่ะก็เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้